أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
แนะนำบท At Tahreem บท At Tahreem เป็นบทมะดานียะห์มีสิบสองโองการ บทได้เริ่มกล่าวถึงการที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามตัวท่านไม่ให้ไปข้องเกี่ยวกับทาสของท่านคือมาริยะห์ อัลกิบดียะห์ ซึ่งเป็นชาวกอฟมาจากอียิปต์ และห้ามตัวท่านไม่ให้มีความสัมพันธ์กับนาง เพื่อเอาใจภริยาบางคนของท่าน การตำหนิของอัลลอฮ์ที่มีต่อท่านในเรื่องนี้นั้น เป็นไปอย่างนุ่มนวลและอ่อนโยน แสดงให้เห็นถึงความเอาใจใส่ของอัลลอฮ์ ต่อบ่าวของพระองค์และรอซูลของพระองค์คือมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอย่าทำตัวของท่านให้แคบลงในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้ความกว้างแก่ท่าน บทนี้ได้กล่าวถึงเรื่องที่น่าเป็นอันตรายคือเรื่องการเปิดเผยความลับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างสามีภรรยาอันเป็นการคุกคามการดำรงชีพของสามีภรรยา โดยได้ยกอุทาหรณ์ในเรื่องนี้ขณะที่ท่านได้บอกความลับแก่ฮับซอและขอให้นางปกปิดไว้เป็นความลับแต่นางได้เปิดเผยความลับนี้แก่ไอชะห์จนกระทั่งเรื่องได้แพร่ออกไปทำให้ท่านรอซูลโกรธเคืองยิ่งนักจนกระทั่งท่านตั้งใจที่จะหย่าภริยาของท่าน บทนี้ได้กล่าวตำหนิบรรดาภริยาของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อได้เกิดเรื่องการแข่งขันระหว่างพวกนาง การริษยาซึ่งกันและกันด้วยเรื่องเล็กน้อยถึงกับขู่สำทับพวกนางว่าอัลลอฮ์จะทรงเปลี่ยนภริยาที่ดีกว่าพวกนางให้แก่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งนี้เป็นการสนับสนุนแก่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บทนี้ได้จบลงด้วยการยกอุทาหรณ์สองเรื่อง คือเรื่องของภริยาผู้ปฏิเสธที่อยู่ในความคุ้มครองของคนดีมีคุณธรรม และอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับภริยาที่อยู่ในความคุ้มครองของผู้ปฏิเสธศรัทธา เป็นการเตือนแก่คนทั้งหลายว่าปรโลกนั้นไม่มีผู้ใดจะช่วยเหลือผู้ใดได้เลย บรรพบุรุษและวงตระกูลนั้นก็จะไม่อำนวยประโยชน์ให้แก่ผู้ใดเลยเมื่อผลงานของมนุษย์ไม่ดีเป็นการจบบทอย่างน่าประทับใจ สอดคล้องกับบรรยากาศและเป้าหมายของบทในการปูพื้นฐานแห่งความดีงามและการศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
โอ้นบีเอ๋ย ทำไมเจ้าจึงห้ามสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงอนุมัติให้แก่เจ้าเพื่อแสวงหาความพึงพอใจของบรรดาภริยาของเจ้าเล่า และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตาเสมอ
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
ความจริงอัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดแก่พวกเจ้าแล้วในการแก้คำสาบานของพวกเจ้า และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงคุ้มครองพวกเจ้าและพระองค์เป็นผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรงปรีชาญาณ
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير.
และจงรำลึกถึงขณะที่ท่านนบีได้บอกความลับเรื่องหนึ่งแก่ภริยาบางคนของเขา ครั้นเมื่อนางได้บอกเล่าเรื่องนี้แก่คนอื่น แล้วอัลเลาะห์ได้ทรงแจ้งเรื่องนี้แก่เขาท่านนบี เขาก็ได้แจ้งบางส่วนของเรื่องนี้และได้แจ้งอีกบางส่วน ครั้นเมื่อเขาท่านนบีได้แจ้งเรื่องนี้แก่นางนางได้กล่าวว่าใครบอกเล่าเรื่องนี้แก่ท่าน เขาท่านนบีกล่าวว่าพระผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรงตระหนักยิ่งทรงแจ้งแก่ฉัน
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
หากเจ้าทั้งสองกลับเนื้อกลับตัวขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ก็จะเป็นการดีแก่เจ้าทั้งสอง เพราะแน่นอนหัวใจของเจ้าทั้งสองก็อ่อนโยนอยู่แล้ว แต่หากเจ้าทั้งสองร่วมกันต่อต้านเขาท่านนบีแท้จริงคือผู้ทรงคุ้มครองของเขาอีกทั้งยิบรออีลและบรรดาผู้ศรัทธาที่ดีๆและนอกจากนั้นมาลาอิกะฮ์ก็ยังเป็นผู้ช่วยเหลือสนับสนุนเขาอีกด้วย
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
หากพวกเขาหย่าพวกนางบางทีพระผู้อภิบาลของเขาก็จะทรงเป็นผู้เปลี่ยนแปลงให้แก่เขามีภริยาที่ดีกว่าพวกนาง เป็นหญิงที่นอบน้อมถ่อมตนเป็นหญิงผู้ศรัทธาเป็นหญิงผู้ภักดีเป็นหญิงผู้กลับเนื้อกลับตัวเป็นหญิงที่มั่นต่อการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์เป็นหญิงที่มั่นต่อการถือศีลอดเป็นหญิงที่เป็นม่าย และที่เป็นหญิงสาว
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
โอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงคุ้มครองตัวของพวกเจ้าและครอบครัวของพวกเจ้าให้พ้นจากไฟนรก เพราะเชื้อเพลิงของมันคือมนุษย์และก้อนหิน มีมาลาอิกะฮ์ผู้แข็งกร้าวคอยเฝ้ารักษามันอยู่ พวกเขาจะไม่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์ในสิ่งที่พระองค์ทรงบัญชาแก่พวกเขา และพวกเขาจะปฏิบัติตามที่ถูกบัญชา
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
โอ้ผู้ปฏิเสธศรัทธาทั้งหลาย วันนี้พวกเจ้าอย่าได้แก้ตัวเลย ความจริงพวกเจ้าจะถูกตอบแทนตามที่พวกเจ้าได้กระทำไว้
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
โอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงกลับตัวต่ออัลลอฮ์ด้วยการขออภัยโทษอย่างจริงจังเถิด บางทีพระผู้อภิบาลของพวกเจ้าจะลบล้างความผิดของพวกเจ้าออกจากพวกเจ้า และจะส่งให้พวกเจ้าเข้าสวนสวรรค์อันหลากหลายณเบื้องล่างนั้นมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่าน วันที่อัลลอฮ์จะไม่ทรงทำให้นบีและบรรดาผู้ศรัทธาร่วมกับเขาต้องอัปยศ แสงสว่างของพวกเขาจะส่องจ้าไปยังเบื้องหน้าของพวกเขา และทางเบื้องขวาของพวกเขา พวกเขาจะกล่าวว่าโอ้พระผู้อภิบาลของเรา ขอพระองค์ได้ทรงโปรดทำให้แสงสว่างของเราอยู่กับเราตลอดไป และทรงยกโทษให้แก่เราแท้จริงพระองค์ท่านเป็นผู้ทรงเดชานุภาพเหนือทุกสิ่ง
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
โอ้นบีเอ๋ย จงต่อสู้กับพวกปฏิเสธศรัทธาและพวกมุนาฟิกีน และจงแข็งกร้าวกับพวกเขาเพราะที่พำนักของพวกเขาคือนรกซึ่งมันเป็นทางกลับที่ชั่วช้ายิ่ง
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
อัลลอฮ์ทรงยกอุทาหรณ์ให้แก่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาถึงภริยาของนัว และภริยาของลูต นางทั้งสองอยู่ภายใต้การปกครองของบ่าวที่ดีทั้งสองในหมู่ปวงบ่าวของเรา แต่นางทั้งสองได้ทรยศต่อเขาทั้งสอง ดังนั้นเขาทั้งสองจึงไม่สามารถช่วยนางทั้งสองให้พ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์แต่ประการใด จึงมีเสียงกล่าวขึ้นว่า เธอทั้งสองจงเข้าไปในไฟนรกพร้อมกับบรรดาผู้ที่เข้าไปเถิด
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
แล้วอัลลอฮ์ทรงยกอุทาหรณ์แก่บรรดาผู้ศรัทธาถึงภริยาของฟิรเอา เมื่อนางได้กล่าวว่าโอ้พระผู้อภิบาลของฉันขอพระองค์ทรงโปรดสร้างบ้านหลังหนึ่งให้แก่ฉันณที่พระองค์ท่านในสวนสวรรค์และทรงโปรดช่วยฉันให้พ้นจากฟิรเอาและการกระทำของเขา และทรงโปรดช่วยฉันให้พ้นจากกลุ่มชนของผู้อธรรม
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
และมารยามบุตรีของอิมรอนผู้ซึ่งรักษาพรหมจารีของนาง แล้วเราได้เป่าวิญญาณจากเราเข้าไปในนาง และนางได้ศรัทธาต่อบัญญัติต่างๆแห่งพระเจ้าของนาง และได้ศรัทธาต่อคัมภีร์ต่างๆของพระองค์และนางจึงอยู่ในหมู่ผู้ภักดีทั้งหลาย